ครับสำหรับเรื่องเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนนะครับทีมข่าว Hit News ของเราก็ได้รับแจ้งมาเป็นระยะระยะอย่างต่อเนื่องนะครับล่าสุดนะครับเราก็ได้รับแจ้งจากชุมชนประชาพัฒนาเขตมีนบุรีนะครับในเรื่องของการได้รับความเดือดร้อนจากการไม่มีน้ำประปาใช้ซึ่งมีประชาชนนะครับได้รับผลกระทบจากปัญหาดังกล่าวกว่า 70 ครัวเรือนครับ นายธงชัยแต่งวิเชียรประธานชุมชนประชาพัฒนาเขตมีนบุรีแจ้งกับทีมข่าว Hit News กรณีต้องการให้การประปานครหลวงเข้าไปสำรวจและติดตั้งมิเตอร์น้ำให้กับประชาชนเนื่องจากปัจจุบันมีประชาชนกว่า 70 หลังคาเรือนที่ยังใช้น้ำบาดาลในการอุปโภคบริโภคอยู่ โดยตนเกรงว่าในอนาคตชุมชนอาจมีส่วนในการทำให้แผ่นดินทรุดจากการสูบน้ำบาดาลมาใช้และที่สำคัญนะครับปัจจุบันแท้งน้ำบาดาลที่ทางชุมชนรวมเงินกันสร้างขึ้นเพื่อใช้เป็นศูนย์กลางการจ่ายน้ำและท่อส่งตามครัวเรือนได้รับการชำรุดและไม่มีงบประมาณซ่อมบำรุงซึ่งหากทรุดโทรมมากไปกว่านี้อาจจะทำให้ชาวบ้านไม่มีน้ำใช้ได้จึงอยากให้ทั้งการประปานครหลวงและสำนักงานเขตมีนบุรีเข้าไปสำรวจจำนวนประชากรที่ต้องการใช้น้ำบาดาลด้วยเพราะนอกจากไม่มีน้ำประปาใช้แล้วชาวบ้านกว่า 10 ครัวเรือนก็ตกสำรวจขึ้นทะเบียนชุมชนจากทางกรุงเทพมหานครด้วยครับ
ส่วนใหญ่ยังใช้บาดาลอยู่นะ
ปั๊มน้ำจากบาดาลใช้
ครับจะปั๊มจากบ่อบาดาลมาใช้
กี่หลังคา
ก็ที่ยังใช้อยู่ทุกวันนี้นะ
ค่ะ
ก็ประมาณสัก 40-50 หลังคานะคือว่าตอนนี้ก็กทมก็รณรงค์เรื่องแผ่นดินทรุดใช่ไหม จากการปั๊มบาดาลขึ้นมาใช้เราก็คำนึงถึงตรงนั้นว่าผลกระทบมันจะมาตามเราตามมาถึงเราด้วยอะไรเงี้ย ก็อยากจะเร่งรัดไอ้กรณีที่ตกสำรวจนะครับให้เขามาดำเนินการทำให้ เพื่อเราจะได้ต่อให้ครบทุกหลังคาเรือนแล้วเราจะได้กลบบ่อบาดาลไปเลยไม่ต้องมีปัญหาภายหลัง